สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสาม ครับ ดูเส้นทางแล้วก็ ภูมิประเทศโดยรวมๆนะฮะ ครับผมสวัสดีครับ
คุณครูเดี๋ยวคุณครูตรงไปเลยนะครับ เดี๋ยวแฟนผมจะออกมาตรงตรงสวนยาง ไม่ใช่ตรงสวนยางสวนยางนู้นนะครับ
อ๋อ
มันจะเป็นประตูส้มๆ
โอเคตรงไปเห็นเลยใช่ไหมครับ
ตรงตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับ
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำแข็งก่อน
อ๋อ ไปซื้อน้ำแข็งก่อนโอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับเห็นครับเส้นทางลำบากมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ไม่ต้องคิดเลยครับว่ามีไฟฟ้าหรือเปล่าครับพืชผักสวนครัวหรือว่าทำไร่ทำนาแถวนี้คงจะมีปัญหาไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ว่าปัจจัยพื้นฐานของคนเราก็คือ จำเป็นจะต้องมีไฟฟ้าใช้นั่นแหละนะครับ นะ วันนี้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของชุดโซล่าเซลล์อีกชุดหนึ่งนะครับที่ไปที่มาก็ประมาณนี้เลยครับ อยู่ใน ถิ่นที่เรียกว่า นี่ฮะเหมือนกับจะเป็นภูเขาอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูข้างนอกครับ ก็ถ้าแห้งก็แห้งเลย
แห้งมากเลยค่ะ
อย่างว่านั่นแหละครับดูครับ
ที่มันแบบแห้งมาก
สีเหลือง แห้งเลย เป็นพื้นที่สูงครับดินก็ยังไม่สวยเท่าไหร่
เนิน
นะครับแต่ดูครับมี กล้วยครับ กล้วยหอมนะเนี่ย กล้วยหอม อ่านี่กล้วยหอม สวย ไม่มีไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs>
อยู่แบบ
เชื่อแล้ว
อยู่แบบคนป่าเลย
อยู่คนเอออยู่กลางป่าเขาเรียกคนป่า นี่ฮะพาทุกท่านมาดูครับว่าชุดโซลาร์เซลล์ชุดนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนฮะ ผมเห็นทางเข้าแล้วก็สภาพ บริบทโดยรวมก็จำเป็นจริงๆแหละนะครับอ่าโอเคครับถึงแล้วครับไปดูทีมงานกันครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้ครูประกรณ์ก็มาแล้วครับสวัสดีครับ ประกรณ์ Channel เจ้าคือยังนัดข่อยมากลางป่าปะเนี่ย <laughs> เอาอุปกรณ์ครับ นี่ฮะมาแล้วครับทีมงานช่างอำนาจโซล่าเซลล์ครับ โอ้ อยู่บนหลังคาเลยเหรอสวัสดีครับ ไม่ลงมาคุยกันก่อน กำลังมีตุ๊กแก โอ้โห เอามีตุ๊กแกเยอะขนาดนั้นเลยวะ เดี๋ยวไปคุยกับช่างก่อนครับ โอ้โหสภาพ นึกว่าแต่คนละประเทศกับประเทศไทยนะครับนี่ นี่ครับ บ้านสวนจริงๆครับกลางป่า นะกลางป่า สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่างครับ จำชื่อบ่ได้ช่างเบนซ์ สวัสดีครับช่างปอง สวัสดีครับ ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับ ใต้ต้นมะละกอก็ยังทำได้ครับ
อาการเป็นไงครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างทำงานก่อน นะครับกำลังติดตั้งเป็นชุดอะไรครับ
ชุดนอนนาครับ
ชุดนอนนา อ๋อสเปคเดียวกันกับชุดนอนนาที่บ้านย่าเลยมั้งนี่
ครับ พันห้าร้อยวัตต์
นี่ฮะ ครับในระหว่างที่รอช่างทำงานอยู่ฮะ เห็นสวนแล้วก็อดที่จะเก็บภาพไม่ได้ครับนี่ฮะ ตามที่เห็นเลยครับ แบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดเป็นส่วนครับมีคลองนะครับมีคลองส่งน้ำอยู่รอบๆนะครับนี่ครับมองไปเฉียงคลองนะครับ รอบๆโดยบริเวณต่างๆนะครับ แล้วก็หลักๆพืชที่ปลูกก็นี่ครับผสมผสานโดยแท้จริงครับมีกล้วยมีมะละกอ มียี่หร่ามีมะเขือ มีอะไรอีกครับมีดอกไม้เนี่ย มีมะม่วงครับปลูกได้เรื่อยทุกอย่างเลยครับมีต้นแค นี่ครับต้นแค ดีครับ มะละกอฝั่งนู้นครับสุกแล้ว นะครับแล้วก็นี่ฮะเอา เทคนิคอีก แบบหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเอาเรียกใช้ฟางนะครับ ใช้ฟางมาคลุม หน้าดินนะครับ นะเพื่อปกป้องความชื้นให้อยู่นานนี่ฮะนี่ มะละกอเตี้ยครับ ยังไม่ถึงเอวเลยครับออกลูกแล้วฮะนี่ แหมสุดยอดเลยครับสวนนี่ สวยครับหลากหลายเลยครับ ฝั่งนี้เป็นดอกไม้ครับ อ่าเป็นกุหลาบ เนี่ย ทองไร นี่ครับแล้วก็เหตุผลและความจำเป็นก็ตามที่เรียนนะครับตามที่พูดให้ฟังก็คือไม่มีไฟฟ้าแน่นอน แต่ความต้องการโซล่าเซลล์ก็เลยจะต้องมีแล้วแหละนะครับ เนี่ย ครับเป็นบ้านกลางป่าบ้านกลางสวนเลยครับ นู่นครับพี่ชาติ อยู่บนหลังคาแล้วฮะ ประทับใจตั้งแต่แรกทางเข้าเลยฮะ มีต้นกล้วยมีดอกไม้มีนู่นมีนี่นะครับผสมผสานกันจริงๆครับพอเข้ามาข้างในฮะ นะเห็นคลอง นี่ครับอยู่ทางขวามือครับทางเข้า นี่ฮะคลอง ครับน้ำใสด้วยครับน่าจะ โดนตาน้ำนี่แหละนะครับนี่ครับ เป็นปัจจัยสำคัญทีเดียวครับที่ทำให้สวนนี้มีสีเขียวครับนี่ครับ ปลูกผสมผสานกันจริงๆครับมีต้นเห็น เห็นไม้ยืนต้นแล้วเป็นต้นลำไย หลากหลายเลยครับนู่น มีต้นอะไรอีกนู่น มองอยู่ไกลๆครับหลายเลยครับหลายสายพันธุ์เลยครับ มะกอกหวานก็เห็นฮะ ที่รู้จักนะครับมะม่วงเห็นแล้วครับ ละมุดก็น่าจะมีแล้ว นะฮะ ไอตัวนี้ด้วยครับ <laughs> ชมบรรยากาศนะครับในระหว่างที่ช่างกำลัง ติดตั้งอยู่นะครับเดินระบบอยู่ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นบ่อเล็กๆนะครับ ฝั่งขวามือเดี๋ยวไปดูฝั่งขวามือน่าสนใจมาก นี่ครับกักเก็บน้ำได้เยอะครับตัวนี้ เห็นบัวบัวสีม่วง ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร นะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวลงไปแอบไปฝั่งนี้ได้ยินเสียงครูปกรณ์แล้วฮะ น่าจะสัมภาษณ์เจ้าของสวนอยู่ฝั่งนู้น แล้วตามดู นี่ฮะ นู่นเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว ครับนี่ โอ้โหปลาครับ ปลาครับเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวไปดูครูปกรณ์กำลังสัมภาษณ์เจ้าของสวนอยู่ครับ
มีอะไรอยู่ในในร่างนั่นแหละค่ะ
โอเคครับ เดินมาถึงนี่ครับแยกแล้วครับครูปกรณ์ไปนู่นแล้วครับสวัสดีครับครูปกรณ์ครับ รีบไปไหนนั่น <laughs> โอเคครับเดี๋ยว เอาไปเก็บไข่เป็ดโอเคครับเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถามชื่อก่อนครับพี่ครับ
ค่ะ ชื่อชื่อเล่นนะคะ ชื่อน้อยค่ะชื่อจริงก็นาตยาจงเจริญนะคะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ค่ะ
ชื่อน้อย โอเค ครับผมผมเข้ามาครั้งแรกนี่ประทับใจสวนนี้เลยฮะ
ค่ะ
ทราบว่าพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับถึงไร่ไหม
ตรงนี้นะคะ
เฉพาะสวนเนี่ย
เฉพาะที่ทำตรงนี้นะคะ
ครับผม
ก็น่าจะประมาณสี่ไร่กว่าๆค่ะ
สี่ไร่แล้วฮะแต่พื้นที่ทั้งหมดก็คือ
ค่ะ สิบสี่ไร่ค่ะ
สิบสี่ไร่นี่ ฝั่งนู้นเลยใช่ไหมครับตั้งแต่เดี๋ยวขออนุญาตผู้ชมครับ
ตั้งแต่นู่นเลยค่ะ ตั้งแต่ข้างหน้านู่นติดกับสวนยางนั่นแหละค่ะ
อืม อ๋อพ้นสวนยางมันก็ใช่เลย
ใช่เลยค่ะ
แสดงโซนนู้นก็คือปลูกมัน
ค่ะ
ทราบว่าแบ่งพื้นที่ให้ให้เขาเช่าอะครับหรือว่า
แบ่งพื้นที่ให้เขาเช่าอะค่ะแลกกับการที่เขามาไถที่ตรงนี้ให้อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคเลยเนาะถ้างั้น
<laughs> ค่ะ
คือให้เขาเช่าปลูกมันไป
ใช่ค่ะ
ส่วน แลกกับการอะไรนะ
แลกกับการไถ
อ๋อไถพรวนไถอะไรทุกอย่างตรงนี้เนาะ
อ่าไถพรวนแถวนี้ค่ะค่ะ
โอเคเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเนาะ
เราไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ
โอเคโอเคครับเข้าท่าเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะ
อืม โอเคครับเห็นบรรยากาศแล้วก็ดูแล้วมีความสุขนะผู้ชมครับเห็นบ้านฝั่งนู้น
<laughs>
เป็นบ้านที่นำไม้เก่าๆเนาะถูกไหมครับ
ค่ะเป็นไม้เก่าๆค่ะ
หน้าต่างบ้านเก่าอะไรยกมาทั้งชุดแล้วก็มาติดตั้งตรงนี้เลยผมคิดว่าอย่างนั้นถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ งบประมาณก็หมื่นบาทเนี่ยหมื่นกว่าบาท
ครับผม หมื่นต้นๆอย่างนี้ป่ะฮะ
ค่ะ
โอเคครับสวนนี้ชื่อว่าอะไรครับไร่อะไรหรือว่าสวนอะไร
<laughs> ไร่ชายน้อยพอเพียงค่ะ
ไร่ชายน้อยพอเพียงพื้นที่
ค่ะ
บ้านอะไรครับพี่น้อย
พื้นที่ตรงนี้ติดกับบ้านทับทิมสยามค่ะ
บ้านทับทิมสยามศูนย์สี่แล้วเราเนาะ
ค่ะ
ทับทิมสยามบางคนก็ติดปากว่าทับทิมสยาม
ใช่ค่ะ
ครับผมปลูกพืชทั่วๆไปครับไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าต้องปลูกอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ผสมผสานนะคะ
ผสมผสานโดยแท้จริงเลยนะครับมีตะไคร้มีกล้วยที่ผมเห็นทุกที่ก็คือกล้วยครับปลูกได้ทุกที่จริงๆครับ
ค่ะ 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 ขายได้ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อมี สินค้านี่ออกตลอด
ออกตลอดค่ะ
ออกตลอดเลย ทุกวันเลยใช่ไหมครับพี่น้อย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าหลักๆก็คือกล้วยใช่ไหมครับ
กล้วยค่ะ เมื่อก่อนก็ได้พริก พริกนี่ก็หลักเลย แต่ตอนนี้ก็คือ
อืม
ฝนฝนมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้น้ำท่วมแล้วก็
อืม
ตายไปอะค่ะ
ส่วนใหญ่กล้วยที่ลงก็คือเป็นพันธุ์ไหนครับอ๋อเป็นพันธุ์นี้เลยกล้วยหอมพันธุ์นี้เลย
กล้วยหอมค่ะเป็นกล้วยหอม นี่เลยค่ะ
ส่งยังไงพี่น้อยหรือว่าขายหรือเขามารับเลยหรือว่าพี่ไปส่ง
ส่วนมากคนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
นี่ฮะ
คือเขาได้ไปกินแล้วเขาบอกว่าอร่อยอะค่ะ
อืม
เขาก็สั่งมาเรื่อยๆ
สั่งมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แสดงว่ามี
พอพอถึงเวลานั่นก็คือส่งไลน์มาเลยค่ะว่าใครต้องการอะไรเขาก็
อ๋อ ใช้ใช้ไลน์เป็นช่องสื่อสารนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาบอกเอามาเลย เอามาเท่าไหร่เลย
เอามาเลย
<laughs> จะเอาหมดเลยค่ะ
แต่เราก็มีทุกวัน
ค่ะ
เพราะมันเยอะครับผมเห็นทุกจุดปลูกได้หมดเลยครับ
มีทุกจุดมีทุกต้นเลยค่ะ
ใช่มีทุกต้นคือล้มไปทางไหนก็เห็นแต่ต้นกล้วยเลยครับ <laughs> นอกจากต้นกล้วยผมเห็นว่าฝั่งขวามือครับเป็นถั่วลิสง
<laughs> ถั่วลิสงนี่
ผสมผสานโดย
หลักๆเลยคือ จริงๆที่ปลูกเพื่อที่จะปรับสภาพดินนะคะ ดินตรงนี้คือมันปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยค่ะ
อ๋ อ เสื่อมสภาพเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เลยปลูกเพื่อที่จะปรับสภาพดิน
อ๋อใช้ถั่วลิสง
ก็ มีแซมพริกด้วยค่ะ
อ๋อจริงเหรอครับ
ค่ะ นี่จะแซมพริกด้วย
นะครับขออนุญาต อ่าพี่น้อยพาลงไปเลย
<laughs>
นี่ฮะ
เนี่ยค่ะ จะปลูกพริกแซมด้วยค่ะ
สาเหตุแหละครับที่ปลูกแซม
จ้า
หมายความว่ายังไง
ก็ เพื่อให้เขาได้พึ่งพากันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
พึ่งพาอาศัยกัน
ค่ะ
ตัวไหนเป็นพี่เลี้ยง <laughs> ประมาณนี้แหละครับ
<laughs> ก็น่าจะถั่วเป็นพี่เลี้ยงนะคะ
อ่าน่าจะถั่ว
อ่าเนี่ย ถ้ามองมองดีๆ ถึงจะเห็นค่ะ
ใช่ครับนี่ถ้าไม่สังเกตเห็นผมเห็นสีเขียวกันหมดเลยฮะทั้งแปลง
<laughs> ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพริก ตรงนู้นก็เป็นมะเขือ
เป็นพริกเป็นพริกหยวกหรือพริกเหลืองหรือเปล่าครับ
เป็นพริกพริกขาวอะค่ะ
พริกอ๋อใช่ขออภัยครับ
ที่ชาวบ้านเราชอบกินนะคะ
พริกขาวเนาะ
ค่ะ
แต่ผมชอบเรียกพริกพันปีอะนะครับ
อ๋อค่ะ มันจะหอมเนาะพริกพวกนี้
<laughs> สีออกขาวๆนะครับอวบๆหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ ชาวบ้านจะชอบ
ผลสั้นๆครับผลสั้นๆครับนี่เป็นถั่วลิสงที่มาปรับสภาพดินแล้วก็ปลูกแซมกับเอาพริกมาปลูกแซมด้วยนะครับ
ที่ปลูกมะเขือเนี่ยแซมออกไปค่ะ
อืม มะเขือด้วยก็มีครับ โอเคครับนี่ผสมผสานโดยแท้จริงครับ
<laughs>
นะ มี มีบ่อมีสระลงปลาสายพันธุ์อะไรบ้างครับเดี๋ยว
มีปลานิลปลาตะเพียน
ตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้นี่
แล้วก็
ปลานิอันนี้ฮะ
ที่ลงใหม่ก็มีปลา
หาทางขึ้นก่อน โอเคครับ
ปลาทับทิม
เห็น ทับทิมตะเพียน
ค่ะแต่ว่ายังยังไม่โตค่ะปลาทับทิม
อืมตอนนี้กำลัง พี่น้อยกำลังหาเมนูเมนูฝากนะครับ
<laughs>
ว่าวันนี้เราจะทานอะไรกัน
เดี๋ยวเข้าบ้าน
<laughs> เดี๋ยวพ่อบ้านจัดการพี่น้อยเนาะ
จะเอา ค่ะ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นพี่
พี่สมชาย
พี่สมชาย
ค่ะ
อ๋อที่ไปที่มาของชื่อไร่ก็คือชายน้อย
ใช่
อ่ามาจากสมชายกับพี่น้อย
บวกกัน
บวกกันเป็นชายน้อยครับนี่ครับแม่เก๋ไก๋ทีเดียวชื่อนี้ ครับอันนี้ถั่วอะไรฮะนี่
ถั่วฟ้าค่ะ
โอ้
ใช่ถั่วฟ้า
จริงเหรอ
ถั่วอะไรนะบางคนเขาเรียกว่า
ไม่แน่ใจ มันเหมือนกับถั่วพร้าเลยครับเหมือนกันแต่ถั่วพร้าเขาเห็นปลูกตามทุ่งนาน่ะเห็นเยอะ
เอ่อ ถั่วอีโต้
ถั่วอีโต้
ค่ะ
โอ้ยกำไม่หุ้มเลยฮะใหญ่มาก
<laughs> อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
ยังไม่ใหญ่บ่ครับ
นู่น
โอ้โหทานยังไงครับก็ทานอะไรกันเนี่ย
เอาไปเผาไฟค่ะย่างย่างกับไฟแล้วก็กินเม็ด
ย่างกับไฟ
ค่ะ กินเม็ดมัน
ไหนพี่น้อยดู อู้ห
นี่แก่ไดู้ที่แล้วค่ะ
นี่แขนผมครับ
<laughs> แก่ได้ที่แล้ว
อันนี้แก่ได้แล้ว
ค่ะ
เขาทานเม็ดข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รสชาติจะคล้ายๆกับเม็ดขนุน
คล้ายๆกับเม็ดขนุนเลย
ค่ะ
ถั่วอีโต้ฮะ เพิ่งเห็นครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ ใหญ่มากปลูกได้กี่เดือนกี่ปีแล้วฮะถึงปียังฮะ
เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วเนาะ
ค่ะ
น่าจะปลูกง่ายอยู่ผมว่า ประมาณ ได้มาจากไหนครับ ถั่ว
อาจารย์อดิศักดิ์ให้มาค่ะ
อาจารย์อดิศักดิ์
ค่ะ
อ๋อนี่ครับนี่ครับเง่าเขาเง่าเขาอยู่ตรงนี้เอง
<laughs> ค่ะพ่อ
นี่ฮะ นี่ฮะ
ได้ไหมพ่อ
ว้าว อะไรครูปกรณ์ อะไรได้ยัง อ๋อมาดูปลาแต่ฝั่งนี้ไม่ต้องจับครับเห็นตัวเป็นๆครับ เป็ด <laughs> นี่โมเดลโคกหนองนาโดยแท้จริงครับสวนเกษตรผสมผสานนะครับพี่น้อยไร่ชายน้อยครับ นำบรรยากาศไร่ชายน้อยมาฝากผู้ชมเรื่อยๆครับ ในขณะที่ทีมงานช่างอำนาจโซล่าเซลล์ฝั่งนู้นครับ กำลังติดตั้งอยู่ นะครับสามท่านสามคนครับทีมงานช่างวันนี้ อ้าวไปดูฟังครูปกรณ์พี่น้อยครับเชิญทางนู้นก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับผม ทีมงานด้วยกันครับครูปกรณ์
ได้ไหมพ่อ
พ่อจับปลาดูเดียวเดี๋ยวก่อนนะ
พ่อไม่ยกมาทางอันนี้เลย
ไหนครับปล่อยใหม่สิครับ
มันต้องค่อยๆนั่นมัน
เห็นแล้วพี่สมชายป้านิน
ฮะ ไม่ไม่ยกมาทั้งทั้งหมดเลยอ่ะพ่อ
ว้าว
น่า
นาน
จริง
เออใช่ครับกว้างขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวครูปกรณ์เก็บเอง
<laughs>
<laughs> ครับเป็นความสุขที่แท้จริงเลยครับหลายคนก็อยากได้แบบนี้แหละครับ บั้นปลายไม่ต้องรอเกษียณหรอกนะครับ
เก็บ โยนโยนไปนู่นเลยพ่อ
นะ อ้าว เฮ้ มาสดๆเลย ปลานี้ตัวผู้ตัวเมียครับ <laughs>
คนจับตัวตัวคนจับตัวผู้แน่
เออคนจับตัวผู้แน่นอน <laughs> แหมมีความสุขจริงๆครับ ที่นี่ครับถ้าใครที่จะมาเรียนรู้หรือว่าศึกษาดูงานก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
พ่อไม่สาว
ติดต่อมาทางช่องทางนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรพี่น้อยหรือว่า
พ่อก็ต้องไล่น้ำมา
พี่สมชายไว้นะครับ หลายช่องทางครับคุณครูประกรณ์ก็ได้ครับประกรณ์ Channel ครับทีมงานเดียวกัน เดี๋ยวจับปลาครับวันนี้เมนูน่าจะมีปลาแน่นอน
หนึ่งสอง
อุ้ย
อุ้ย
นี่ขนาดไซมองเนี่ยนี่
อืม
ถ้าแหเพราะเอาขึ้นไม่ได้ครับ
อืมปลาเยอะมาก
ปลาเยอะ
กลางวัน
ครับ ใกล้จะสมบูรณ์ครับตัวข้างบนก็คือ อินเวอร์เตอร์นะครับ
ชาร์จโทรศัพท์
ชาร์จแปลงเป็นไฟบ้านนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ
ฮะ
ส่วนตัวนี้ก็คือ charger ครับบ่งบอกถึงกระแสไฟตอนนี้สถานะของแบตเตอรี่กำลังชาร์จอยู่หลังจากติดตั้งเสร็จไม่นานนะครับ นะตัวนี้ฮะ ตอนนี้ สัญญาณไฟก็ติดแล้วครับก็คือหลอดไฟ อยู่ข้างนอกติดไปแล้วนะครับ นะ
เอาไปให้ด้วย
ส่วนอีกส่วนหนึ่งของพลังก็จะไปเก็บที่แบตเตอรี่สองลูกนี้นะครับ
เราจะไปไหน
นะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ครับหลอดไฟติดแล้วไปดูหลอดไฟข้างนอกครับ
ช่องไหน
นี่ฮะแปลงจาก
เย่มาแล้วเนี่ย
ยัง
เอ ซี เป็น ดี ซี
บัตร ยู เอส บี นั้นคือเสียบ
<laughs>
แล้ว
ชาร์จ
ตุ๊กแก
แปลงมาเป็นไฟครับนี่ได้แล้วไฟฟ้าครับไฟฟ้ามาแล้วครับ หุงข้าวได้แล้วครับ
แต่สำคัญว่าหม้อ
ต้องไปหาซื้อหม้อครับ
<laughs> หม้อยังใช้หม้อโบราณอยู่เลย
ครับนี่ฮะ บ้านสวนของพี่น้อยครับ อยู่แบบมีความสุขครับอบอุ่นนี่ครับนี่ ครับเตาครับนี่
อันนี้เด้อกระทะไฟฟ้าด้วยค่ะ
นี่กระทะไฟฟ้าครับของแท้แล้วครับ นะอยู่แบบเรียบง่ายนะครับมีความสุขดีครับแบบนี้ครับ มีทีมงานช่างอำนาจโซล่าเซลล์ครับมาติดตั้ง ชุดนอนนาครับให้กับไร่แห่งนี้ฮะ เดี๋ยวหลายท่านหลายสงสัยใช้แบตรุ่นไหนรุ่นนี้ครับ ตามนี้เลยครับ เอฟ บี แบตเตอรี่ เอส หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ แปดสิบ ดี สามหนึ่ง บ้านน้อย นี่ครับนอนนาอันนี้ไม่ใช่นอนนาครับนอนกลางป่า นะฮะได้ไฟใช้แล้วเรียบร้อยครับผม
ก็จะอยากจะเดินรอยตามเหมือนครูประกรณ์และพี่อำนาจเงี้ยแจก ขอให้มีความสุขนะฮะ
ทำบุญนะฮะ
อืม
ครับช่วยกันทำบุญ
ทำบุญนะช่วยกันทำบุญนะครับสาน
จริงค่ะ
ครับผม
ต่อผม
อืม
ค่ะก็ขอบคุณพี่อำนาจนะคะ
แม่
แล้วก็คุณครูประกรณ์ด้วยนะคะ
ครับ
ก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะ
ครับนี่คือรอยยิ้มแล้วก็
ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวก็จะ
นี่คือ
ค่อยๆแบ่งปันกัน
สิ่งที่เราของผู้รับครับรอยยิ้มของผู้รับนั้นก็พอผู้ให้ได้เห็นก็จะมีความสุขใจพี่ชาติก็มาทำด้วยใจครับวันนี้ขับรถมาจากโคราชเลยครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยชุดนอนนาโซลาร์เซลล์
ครับ
โอเคนะครับ
โอเคครับบรรลุผลสำเร็จครับภารกิจวันนี้ครับมาติดตั้งชุดโซล่าเซลล์นะครับ โดยทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็มาให้กำลังใจไร่ชายน้อยครับพี่สมชายแล้วก็พี่น้อยนะครับอย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมกันนะครับ ท่านใดที่จะศึกษาดูงานหรือว่าเยี่ยมชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเกษตรผสมผสานครับเชิญได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ